โอ้โห เช้าสดใสฮะวันเสาร์ มีโอกาสได้เดินชมสวนฮะ ชมไม้ป่าสวยๆเนี่ย บรรยากาศดีๆแบบนี้ เมื่อคืนฝนตกฮะ นอนสบายกันฮะเนี่ยเช้ามาก็ เราจะเห็น น้ำเกาะกับใบไม้กับผลไม้ต่างๆสดชื่นเลยฮะ นี่คือต้นเต่าร้าง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็พามาเดิน จิบกาแฟอยู่ ชายป่า ที่นี่เราเป็นสวนนะไม่ใช่ไม่ได้ไปไกลที่ไหนฮะก็อยู่ในสวนของโรงพยาบาลนี่แหละ อันนี้คือต้นเต่าร้างนะ ก็เป็นไม้ตระกูลพวกปาล์มป่านะเนี่ย ใบเขาสวยงามแบบนี้ ดูมี มดแดงมาสร้างรังด้วย นะ ก็เป็นไม้ป่าที่สวยงามนะ มี ผลเป็นพวงสวยงามนะตระกูลปาล์มแบบนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านี่เขาออก ผลแล้วก็จะเป็นพวงแบบนี้นะ เนี่ยพอเขาออกดอกใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้นี่ พวง ก็คล้ายๆพวก หมากปาล์มทั่วไปแหละคล้ายกันนะ พอออกลูกมาก็เนี่ยลูกสวยๆแบบนี้ บางคนเขาว่ากินได้นะ แต่ว่า ต้นปาล์มเนี่ย ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะปาล์มป่าตัวนี้นะหรือว่าต้นเต่าร้างเนี่ย ลำต้นเขาจะมีพวกขนพวกอะไรเนี่ยทำให้หลายคนที่แพ้เนี่ย คันนะ แพ้จะคันมาก นะ เพราะนั้น ก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งถ้าใครจะปลูก ป่า ที่ใช้ พวกตระกูลปาล์มพวกนี้ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเวลาเขาออกลูกเนี่ย เขาออกดอกหรืออะไรเขาจะไล่มาจากส่วนบนนะ ต้นสมบูรณ์เต็มที่ก็จะออกเริ่มออกดอกออกลูกนะ ไล่มาจากบนยอดเลย ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เนี่ย อันนี้ออกก่อนนะฮะ ตัวนี้พวงนี้ออกทีหลัง นี่เห็นไหม แต่เมื่อไหร่ที่ ออกมาแล้วถึงโคน นะ ต้นก็จะ ตายทันที นะ ก็คือไล่ออกดอกตั้งแต่ยอดจนถึงโคนนะถ้าถึงโคนก็หมดอายุไข เนี่ยเป็นความแปลกของต้นเต่าร้างนะฮะ ในด้านความเชื่อนะ ใครที่ เชื่อโบราณโบราณก็จะบอกว่า เต่าร้างไม่ควรจะเอาไปปลูกไว้ในบ้าน เพราะอะไร ชื่อมันจะพ้องคำว่าร้าง เพราะฉะนั้น มัน อยู่กันไม่ยืดมันก็จะร้างกันไปนะเนี่ย มันไม่ได้เป็นชื่อที่เป็นมงคล นะก็เป็นความเชื่อของคนสมัยโบราณนะ เพราะฉะนั้น ก็แล้วแต่ สิ่งที่น้าเล็กคิดว่าไม่ควรปลูกก็คือนี่แหละมัน บางทีมันไม่ยั่งยืน มันออกลูกออกอะไรมันเดี๋ยวมันก็ตาย เนี่ยออกลูก ถึงโคนมันก็ตายและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันคัน นะ มันจะ เราไปสัมผัสไปอะไรเงี้ยมันจะ โดนขนโดนเปลือกของอะไรเนี่ยมันจะคัน นะเพราะฉะนั้น ก็ ไม่น่าปลูก ในบ้านนะแต่ปลูกตามป่าเนี่ยก็สวยงามเลยเป็นอาหารของ สัตว์ป่าไปนะ นี่แหละต้นเต่าร้าง นะสำหรับเช้านี้น้าเล็กก็พามาจิบกาแฟแล้วก็พามารู้จักกัน นะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ